โอ้ กบตรงไหนวะเออ
ขี่กันค่ะ
นี่ไหม
มาพูดดิ
ถูกครับ
ดี BK Smile Official ครับ
วันนี้เราจะไปไหนนะ
ไป
จับเขียด
จับเขียดครับผม
จะได้เขียดไหมวันนี้
ไม่รู้ครับ
<laughs>
จะได้เขียดหรือจะได้
วันนี้ไปกับใครบ้างนะ
คางคก
ไปกับพ่อกับแม่ครับ
<laughs> นี่ดู นั่นน่ะเห็นไหมน่ะ นี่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  โอ้ไม่ทันเลย นี่ไงเนี่ยเนี่ยนี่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 เห็นไหม นี่ นี่นี่นี่ ฮึบ
อือ
เออลมนี่แหละอะไรละแก๋วเลย นี่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเด้อเดี๋ยว เดี๋ยวหัวออกนี่วะ โอ้ย ได้แล้วอืม
เย
เยี่ยม
้
อันนี้ผลงานใคร
หนูครับผม
ของ ไหนอะ
นี่นี่จ้ะ ไปเอาเนี่ยไอ้ไปเอาเนี่ย
โอ้ มองไม่เห็นเลย โอ้ นี่ อืม
ว้าว
สองแต้ม อย่าลืมนะครับกดติดตามช่อง BK Smile Official ไหนอ่ะ วันนี้นำทีมโดย เจ แอน พาครอบครัวออกมา ไต้เขียดไต้เขียด โอ้ยันเขียดดับอยู่มาเลย วันนี้เราจะเอากี่โลครับน้องทีม เอากี่โล
สี่ครับ
สี่โล แก๋ว โอ้ ที่ยังพาเมียมาทุกข์มายากกันเนาะกู พาเมียมาส่องกบตอนเย็น
ไอ้แม่
ไปตอนกลางคืน ลูกกับไปย่ามมือ นั่นน่ะเขียดอ่ะน่ะ แม่นบ่ ไหนล่ะของเธอน่ะเธอเห็นอยู่ใส่ โอ้ย โอ้ยเปีย สองตัวพุ่นเลย นี่ นี่เห็นไหมเนี่ย โอ้ ตาเอียง นี่อีกตัวนึงนี่เห็นไหมเนี่ย นี่ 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 นี่เห็นไหมเนี่ย นี่ นี่เห็นไหม
เนาะ ไม่กล้าจับเลย
ฮะ โอ้ เป็นจะได้หลายโลสักกู
พ่อก็จับให้คนเดียวเลยจับขึ้นมา
เอาก็พ่อให้แม่หนูดูแล้ว ถูกครับ นี่ สองตัวแป๊บเดียว ยัง ไหนอ่ะ
ขี่ขา
โอ้ กบตรงไหนวะเออ
ขี่กันข้าง
สิวเต็มเลยเนี่ยมันกบตรงไหนวะ โอ้มันจะกบตรงไหนสิวเต็มเลย โอ้ย ยัง กบจังไหนขี้ข้างไหม หนูได้กี่ตัวแล้ว เอาไม้ไหมพ่อหน่อยมา นี่ก็ไปเอาไม้คุบเอาไว้ ใช่ไม่ใช่ก็คุบไว้ก่อน มันไม่ได้ตื่นเลยนะ
ได้แล้วหนึ่งตัว บอกว่าตาได้หนึ่งตัว
มันไม่ได้ตื่นเลย เอ้ยพี่น้องนี่เบิ่งเด้อ นี่เลย กุ๊บ นี่นี่ มันก็ต้องหาสิเพราะว่ามื้อนี้เดือนมืดครับเพราะว่า มันก็จับได้ไง เมื่อวานนี่มันมันเป็นเดือน เดือนหงายตอนแรกก็ดึกอยู่ พอดึกดึกมาแล้ว เดือนมันหงายครับ วันนี้มื้อนี้ ออกมาจับเมียก็เลยว่าอยากมานำ <laughs> ก็เลยต้องพามา จับก่อนอึ๊บอึ๊บ เจอไหม แม่เจอไหม
ไม่เห็นนะครับ
ปิดไว้เนี่ยมันมันเต้นออกเลย มันกระโดดออกเลยไปย่างไปนะแม่ กะว่าวันนี้จะได้กี่โลครับน้องทีม
สี่ สี่ สี่ตัวแล้วสี่โล
สี่โลเลยเหรอ โอ้ ปิดไป
โอ้
ไหนอ่ะ
ตัวเลย
โอ้ หนูลองอะไรนะ เออหนูก็ลองจับได้มันไม่กัดหรอก นี่เนี่ยเนี่ยตัวใหญ่เลยเลย นี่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 เห็นไหม
เดี๋ยวไอ้ซ่องไว้
ลองดิหนูอ่ะ
นี่นี่ตัวนึงเนาะเทียมเทียมมันเออนั่นละนั่นละนั่นมองแม่มองแม่ซ่องอ่ะ เอาจับ
ไหนวะโอ้นี่นี่เอาออกเอาออกเอาออก
จับ
นี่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  ไว้ออก นี่นี่เจอไหมเนี่ยเนี่ย
นี่
ครับ
นี่จับเอาดิ
แม่จับตรงนี้
ฮะ
โอ้ย
โอ้ย นี่เป็นยังเนาะ มานี่มานี่มานี่ ยัง หนูได้กี่ตัวแล้วน้องทีมอ่ะ
ไม่มีครับ
ไม่มี เมื่อกี้จับกับแม่ได้กี่ตัว จับ
แม่แม่จับได้
แม่จับได้กี่ตัว <laughs> ดูดิ โอ้ สองตัวเอง
แม่ครับตรงนี้มันบางครับ
อ๋อมันบัก
อืม
เออสามตัวช่วยแม่หน่อย อ่าไม่มีตัวเนี้ย วิตามินต่อร่างกายเรานะ
แต่ว่ามีคนเหยียบแล้วนะครับพ่อ
เอาไม่เป็นไรนะเราก็เหยียบ น้องทีมได้กี่ตัวแล้ว
ไม่มีครับ
แม่หนูได้กี่ตัว แม่ได้กี่ตัว
แม่ได้ สามตัวครับ
สามตัวโอ้น่าสงสาร ทอดมา พอถอดไปแล้ว เดี๋ยวละ เดี๋ยวละ เฮ้ย อืม ย่านอย่างเราไม่ได้เป็นอย่างหรอก โอ้ไม่ใช่ มันเจ็ดออกเลย หนูกำแมงที่นะกำให้หมดเลย กำให้หมดเออนั่นแหละ โอ้
นั่นไงนั่นไง
เออ จับเอาจับเอา
แบบนี้
ไอ้บ่เห็นถ้าเธอเห็นคนคนเห็นมาจากไกลๆมันเห็นรถเดีย ถ้าคนใกล้ๆมาซองมันบ่เห็นเลย บ่แม่น บ่เห็น
ก็ตามมา
หมามันหมามันกวนแล้วนะ มันไม่เจอหรอก เอาไก่บ้านเนี่ยไม่ไกลก็จะเจอได้ไงวะ อืม โอ้บ่มีปัญญาหาเขียด ตาใหญ่ก็เขียดอีก พูดละหมกหลายนึงบุญ พูด นู่นอ่ะ เยอะ
นี่ไงนี่นี่ ไปเลยเธอเลยเดินเลย
ไปไปไป เอาเธอก็ เวลาส่องก็ ส่องเจอที่ไกลแล้วก็ส่องเนี่ยเห็นไหมเนี่ยใกล้ๆนี่ก่อนก็ได้เนี่ยเนี่ย
เดี๋ยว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 หนูแป๊บนึง
เนี่ยน้องทีมาจับได้ไหม กล้าจับไหม นี่ นี่มาจับเลย
จับมันบ่มาหรอก
โอ้
คือตุดเนาะ
ตุ๊ดดิ
บ่แม่น อันเนี้ย อันเนี้ย แม่นบ่อ้าย
กลับบ้านหรือยังวันนี้เรากลับบ้านยัง พอแล้วครับ
นู่นเธอ
วันนี้พอแค่นี้ก่อนครับ อี พี หน้าครับ
ไม่ได้ อี พี หน้าเหรอ
ก็คงจะไม่มี อี พี หน้าแล้วครับ
บ๊ายบายก่อนได้ไหม
บ๊ายบายครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ